สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ VIP นะครับ ดาวโจนส์ VIP ของวันที่ 27 ตุลาคม 2566 นะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับ วันศุกร์นะ ออกทุกๆวันนะครับ ออกทุกๆวันนะครับ เวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ เที่ยงคืนครึ่งนะครับ ออกทุกวันทุกวันนะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านได้ลุ้นๆกันเฉยๆนะครับเมื่อวานนี้ก็เข้านะเข้าเดินดีอยู่ เดินดีอยู่ เฉพาะเด่นนะแต่เจาะเนี่ยอาจจะพลาดบ่อยนะครับ ให้ระมัดระวังเลขเจาะด้วยนะส่วนรูดเนี่ยโอเคผ่านทุกวันทุกวันนะครับ ประมาณนี้ สายวินก็ไม่ค่อยได้มองเท่าไหร่ไม่รู้ เข้ามั่งเข้าไม่เข้าบ้างอะไรประมาณนี้แหละ แต่สายเจาะชัวร์แน่นอนประมาณนี้นะครับเราก็มาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้ วันที่ 27 มีอะไรบ้าง 27 ตุลาคม 2566 ดาวโจนส์ VIP นะครับ ออกเวลาเที่ยงคืนครึ่งทุกวันทุกวันนะครับเรามาชมกันเลยเนาะ ดาวโจนส์ครับดาวโจนส์ ออกเที่ยงคืนครึ่งนะครับ เด่น 7 8 9 นะ เน้นที่ 8 กับ 9 นะครับ เน้นที่ 8 กับ 9 นะครับฟันธงที่ 9 นะครับรูดนะ ส่วนวินนะครับ 0 1 2 3 4 แล้วก็ 7 นะครับ ส่วนเจาะอันนี้นะครับ เจาะนะ เป็น step step นะครับ 90 09 91 19 92 29 93 39 94 49 80 08 81 18 82 28 83 38 84 48 ไปกลับนะครับ ส่วนตัวรองก็คือ 7 นะครับ ตัวรองนะครับ เป็น step step ก็คือว่า อันนี้รูดนะครับ8กับ9รูดนะครับ7เป็นตัวรองนะ ส่วนอันนี้เป็นชุดเจาะนะครับ step ที่2นะ แล้วก็ step ที่3ก็คือวินนะครับ ประมาณนี้นะครับ เลือกเอา step ใด step หนึ่งนะครับ ห้ามเอาทั้งหมดไปนะครับ มันไม่ใช่นะครับ แต่ใครชอบก็จัดไปกันแล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ดาวโจนส์ VIP ออกเที่ยงคืนทุกวันทุกวันเที่ยงคืนครึ่งนะครับ ทุกวันทุกวันครับ ประมาณนี้นะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ก็พบกันใหม่นะครับ วันถัดไปนะ วันนี้ก็ตามนี้ก็แล้วกันนะครับ ขอให้ทุกท่านเฮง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 นะครับ โชคดีโชคดีนะ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ ดวงดีโชคดีรวยๆครับสวัสดีครับ